สวัสดีครับพี่น้องคนรักควายงามนะครับผม
ได้บ่
กะมาคอกนี่ของพ่อพานิชนะครับผม มาเปิดราคาควายเลยนะครับผมเปิดราคาในคอกเลยล่ะมันห่อนข้างนอกนะครับผมกะมือนี้พอแล้วก็นี่ครับที่จะเปิดนะครับผมให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมบานนี้เป็นควายเผือกนะครับผมเนี่ยสองโต นะครับผมเดี๋ยวส่วนรายละเอียดความจบความงามราคานะครับผมจังคอยถามพ่อเล่าอีกเทือนนะครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าเมื่อนี้เนี่ยตรงนี้นี่เปิดเนาะพ่อเนาะ
ครับเปิดครับ
คูนี่เนาะโอ้เป็นไล่ๆจักหน่อยได้พ่อมันไล่อ่าสแลน
ครับ ไล่ไล่ ไล่เสนียน
มันสิบ่เดี๋ยวเออไปนี่ไปเดินนี่พ่อพ่อเออมันจังเห็นความมันเผือกความงามเนี่ย
มามาลูกมา
นี่
อืม
เอาตัวแรกเป็นโตบ่หรือสิไปเป็นครูไปเป็นโต
ไปเป็นคู่เลยครับ
ไปเป็นครูก็ได้หรือแยกได้บ่แยก
ฮะ เอาไปคู่กันโลดมันมีสองตัวนึง
เอาไปเป็นครูเลยติ
ครับ
เอาเบิ่งก่อนอ๋อเปิดไม่แล้วเอาตัวแรกเนี่ย
ดังวะ
สาวนี่เนี่ยลูกตัวใดพ่อสาวเนี่ย
ลูกเอ่อ มังกรขาว
พ่อเอาเอาเดินหนาเนี่ยครับมันมันลงมันลงเอ่อรูปในจังหน่อยมันเตี้ย เออนี่มังกรขาว
ลูกมังกรขาว
ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ได้ประมาณ ปีเดือนสองเดือนนี่แหละ
ปีสองเดือนนะพ่อเนาะประมาณสิบสี่เดือนครับควายนะครับเป็นลูกของมังกรขาวนะครับพี่น้องนี่ป๊าดมาอ้วนดีแท้
ครับครับ แม่น เดี๋ยวมา
เบิ่งครับพี่น้อง อ่าพอวนข้างหน้าเข้ามาให้อ่ากล่องเบิ่งนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตสั่งพ่อเล่านะครับผม
นั่งมึงลูกเบิ้งมามาลูกมา
<laughs> เอาโอเคพ่อยืนท่านี่ละนี่เดี๋ยวเบิ่งนี่ตัวนี้เผือกสวยนะครับพี่น้อง
น่าเชิดดี
ช่วงนี้คนกำลังหาควายเผือกไปประกวดเด้อพี่น้องเด้อกำลังมาแรงช่วงนี้ นี่นะครับตัวแรกเนาะเปิดคู่เลยบ่
ครับ เปิดคู่โลด
เปิดคู่บ่อ่าพ่อมัดไว้หันซะก่อนเอาตัวสองมาเบิ่ง
ไปเป็นคู่โลด
ดูตัวนี้ลูกมังกรขาวบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีหรอกครับ
รับประกัน
รับประกันบ่มีตำหนิดอก
ตำหนิสำคัญรับประกันทุกอย่าง
แม่น
ควายลูกมังกรขาวนะครับตัวนี้ควายสาวนะครับเผือกนะครับผม เขาเผือกจมูกเผือกเล็บเผือกคือเผือกครบร้อยนะครับผมควายเผือกบางตัวมันจะมีเขาดำบ้างเล็บดำนะครับผมอันนั้นบ่เผือกร้อยนะครับผมเผือกบ่ปอดตัวนี้คือเผือกปอดนะครับผม นี่เบิ่งครับลำโตยาวคิงดี สมบูรณ์นะครับผมอ้วนเต็ม นะครับเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้านี่เบิ่งหน้าเขา เนี่ยหน้าเขาเปิดนะครับพี่น้องเบิ่งกระดูกแข้งขา กระดูกแข้งขาหน้าเขาเปิดลูกมังกรขาวตัวนี้ย่อยละ นี่เบิ่งเล็บเล็บเล็บใหญ่ ลำโต ขวัญงามนะครับผมขวัญคำหนาคุ้นหลัง นะครับผมเนี่ยตรงนี้เบิ่งครับกระดูกแข้งขาอันนี้มอนเลือดมันเด้อครับมอนเลือดของควายเด้อเลือดของเหลือบนะครับผมพอเราตีมัน นี่เบิ่งเล็บน้อย เล็บใหญ่ม่นเล็บน้อยก็ดี บันท้ายนะครับผมเอาหางนะครับผมตาดหลังโอ้ยอ้วนไหลจนเหลื่อมนะครับหางกระยาวเลยขอขานะครับผมเบิ่งครับนี่ กระดูกแข้งดูขาเล็บน้อยเล็บใหญ่ม่นนะครับผม อ่าเบิ่งลำโตนะครับผม ความสมบูรณ์นะครับผมบันท้ายนะครับผม ข้อนะครับ หน้าเขานะครับผมเนี่ย เป็นลูกของอ่ามังกรขาวนะครับผม ควายเผือกนะครับเพศเมียนะครับผม นี่ สำหรับคนใดที่สนใจนะครับผมอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผม มี คู่หนึ่งนะครับพี่น้อง มีให้เลือกซื้อเลือกชมอยู่ คู่หนึ่งเพราะว่าพอเราจะขายเป็นคู่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็เป็นลูกของมังกรขาวคือกันนะครับเพื่อน ตัวนี้อายุ ก็ จะหลายกว่าตัวแรกอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเป็นควายคอกเดียวกันนะครับพี่น้องเป็นควายคอกเดียวกัน อยู่น้ำกันนะครับนะนี่ เบิ่งรายละเอียดลำตัวของตัวนี้ตัวนี้จะหน้าเขาเปิดนะครับผม กะโหลกใหญ่นะครับผม เผือกฝ้ายงามนะครับเบิ่งครับเนี่ย เนื้อหนังดีนะครับสมบูรณ์นะครับเบิ่งครับเอิกบักพร้าว คอแข้งคอขาเล็บนะครับเล็บใหญ่ม่น เล็บน้อยกอดเนี่ยเบิ่งครับเป็นควายเผือกคู่นะครับผม สำหรับเผือกคู่นี้เนี่ยที่พอพาณิชย์เพิ่นจะเปิดราคานะครับผม ในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้นะครับผมอันนี้นะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับผม อยากได้ควายเผือกคู่ไปเลี้ยงครับผมเนี่ย อันนี้ราคาแยกกะ คอยพูดคุยกันคอยมาตกลงกันที่หลังก็ได้นะครับคันผู้ใดอยากได้แยกนะครับผม แต่สำหรับอ่า พอพาณิชย์เราอยากขายเป็นคู่เพราะว่าควายมันคอกเดียวกันนะครับควายคอกเดียวกันพอกับพอตัวเดียวกันนะครับผมมันมาน้ำกันเนาะ มันมาน้ำกันนะครับพี่น้อง ก็อยากให้มันไปน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวมันสิคิดฮอดกันเนาะครับเนาะ <laughs> นี่เบิ่งบั้นท้ายโอ้ท้ายดีครับพี่น้อง ท้ายเปิดนะครับเบิ่งครับนี่ ลำตัวตัวนี้ นี่ อ้วนสมบูรณ์ทั้งสองตัวนะครับควายเผือกหายากครับควายเผือก มีบ่หลายคือควายดำนะครับผม นี่ ลูกสายเลือดดีครับลูกคอมังกรขาวทั้งสองเลยนะครับเบิ่งครับนี่ตัวนี้ก็หางยาว หางยาวเลยขอขานะครับผม หางยาวหางงามทุกตัวนะครับผมนี่เชื่องนะครับ เบิ่งครับหน้าเขาเปิดนะครับผมกระโหลกใหญ่ ควายสิบสี่สิบห้าเดือนครับ ปีสองเดือนกับปีสามเดือนนะครับผม ราคานี้ก็ต่อรองพูดคุยได้นะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจครับเบิ่งครับเนี่ยลำโตราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เบอร์โทรติดต่อพ่อพาณิชย์กะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สาม นะครับผม ที่ตั้งกะบ้านโคกเปี้ย ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับผมพ่อพาณิชย์นะครับผม นี่พ่อพาณิชย์ควายงามนะครับเบิ่งครับลำตัวดีครับ สูงกะ ร้อยยี่สิบห้าครับพ่อพาณิชย์เราว่าเราวัดนะครับผมได้ร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับผมตัวละแสนกว่าบาทครับต่อรองได้อีกนะครับผมนะครับถ่ายงามครับตัวนี้ถ่ายงามทั้งสองตัวนะครับงามคนละแบบนะครับผมเพราะว่าแม่มันคนละแม่นะครับแม่มันคนละแม่มันก็เลยบ่บ่คือกันแต่พ่อนี่ตัวเดียวกันคือมังกรขาวนะครับใครอยากได้ก็ไปเบิ่งอยู่คอกนะครับหรือติดต่อสอบถามได้นะครับผมโทรไปพูดคุยกับพ่อเราได้สำหรับราคาแยกเนาะหรือว่าราคาไปเป็นคู่ก็ต่อรองพูดคุยเอานะครับผมพูดคุยกันได้ต่อรองกันเบิ่งนะครับผมว่าเพิ่นจะอ่าหม่องเพิ่นเอามันเท่าใดนะครับแล้วก็ราคาที่เราสู้ไหวได้เท่าใดนะครับเงินของเจ้าของนะครับผมมักก็จั่งซื้อนะครับบ่มักอย่าไปซื้อนะครับพี่น้องอ่าเงินเงินเฮานะครับผมควายเพิ่นนะครับเฮาบ่จ่ายเงินเพิ่นก็บ่ให้ควายเฮามาอ่าตกลงราคากันเฮาจ่ายเงินไปเฮาก็เอาควายมานะครับนี่การซื้อมาขายไปบ่ยากบ่ยากครับคันเฮามักเฮาชื่นชอบเฮาถูกใจนะครับผมไปเบิ่งได้ครับที่คอกนะครับอยู่บ้านโคกเปี้ยนะครับมีหลายตัวครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับผมอีกคอกหนึ่งก็จะมีอยู่ห้าตัวนะครับเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ